สวัสดีจ้า มื้อนี้ร้านเพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์กะสิมาพาชม B21 แดง 40S สภาพสวยๆจ้ะ สภาพเดิมๆ รถคันนี้ปี 60 จ้ะ ราคา 190,000 บาท ดาวน์เริ่มต้น 30,000 จ้ะ สภาพเดิมสวย พร้อมอุปกรณ์ คือโรตารี่หรือผานพรวน ลูกค้าสามารถเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่ง ชั่วโมงการทำงานอยู่ 204 ชั่วโมงค่ะ ทางร้านสิแบบปรับสภาพ ตรวจเช็ค เก็บรายละเอียดให้ค่ะ แล้วก็ส่งฟรี ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจสามารถสอบถามได้ที่ร้านเพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์ ร้านเฮาตั้งอยู่สามแยกไดโนเสาร์ อำเภอท่าคันโท จังหวัดกาฬสินธุ์จ้ะ หรือโทรสอบถามได้ที่เบอร์โทร 0952503888 จ้ะ มื้อนี้ทางร้านก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะจ้าเนาะ สวัสดีค่ะ